สวัสดีครับท่านผู้ชม พาชมบรรยากาศอีกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสี่โมงกว่าๆวัน ที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาคมวันศุกร์ครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากทุกคน บรรยากาศช่วงบ่ายสี่โมงกว่าๆอีกแล้ว มาชมบรรยากาศรอบๆกันทุกคน ข้างในแดดหลบแดดแดดส่อง ถึงข้างใน อากาศช่วงบ่ายสี่โมงกว่าๆวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเดือน สิงหาคม ท้องฟ้าทุกคน ฟ้าแจ้งจางปาง ฟ้าแจ้งจางปาง บรรยากาศเงียบเหงาเลยเก็บภาพบรรยากาศเงียบเหงา วันศุกร์ที่สิบเอ็ดครับ พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศตลาดรถอีกแล้ว ศุกร์ที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาคม บรรยากาศสี่โมงกว่าทุกคน อัปเดตหน้าร้าน อัปเดตหน้าร้านให้ชม บรรยากาศเงียบเหงามากครับ พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ท้องฟ้า สงสัยวันนี้จะไม่ตกทุกคน สงสัยวันนี้ท้องฟ้า ฝนจะไม่ตก มาชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า